สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาการจัดการธุรกิจระหว่างประเทศของมหาวิทยาลัยสยามกันครับ มาดูกันดีกว่าว่าหลักสูตรนี้มีอะไรน่าสนใจ แล้วจะช่วยเปิดประตูสู่อาชีพในระดับโลกได้อย่างไรบ้าง แต่ก่อนจะไปลงลึกในรายละเอียดของหลักสูตรเนี่ย ลองมาคิดภาพตามกันก่อนดีไหมครับว่า ในยุคที่โลกมันหมุนเร็ว แล้วก็เชื่อมถึงกันหมดแบบนี้ อาชีพสายธุรกิจระหว่างประเทศจริง ๆ แล้ว มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ แล้วต้องมีทักษะแบบไหนถึงจะไปได้ไกล เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุดเนี่ย เรามาเริ่มกันที่ปลายทางกันก่อนเลยดีกว่า ว่าถ้าเรียนจบหลักสูตรนี้แล้ว จะสามารถไปทำอาชีพอะไรเท่ๆ ในแวดวงธุรกิจ global ได้บ้าง โอ้โห ดูจาก list อาชีพนี่สิครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการนำเข้าส่งออก ผู้จัดการการตลาดระหว่างประเทศ หรือผู้เชี่ยวชาญด้าน e-commerce ข้ามพรมแดน คือทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ตลาดงานยุคนี้ต้องการตัวสุดๆ เลยนะครับ ซึ่งหลักสูตรนี้แหละครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อปั้นให้บัณฑิตพร้อมสำหรับบทบาทสำคัญสำคัญเหล่านี้โดยเฉพาะเลย แล้วการจะไปถึงตำแหน่งงานในฝันเหล่านั้นได้เนี่ย แน่นอนครับว่ามันต้องมีพื้นฐานที่แน่นปึกซะก่อน เรามาดูกันว่าหลักสูตรนี้เขาวางรากฐานทางธุรกิจให้นักศึกษายังไง โครงสร้างหลักสูตรของที่นี่เขาแบ่งเป็น 2 ส่วนที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ ส่วนแรกคือวิชาแกนหรือ core courses ที่เปรียบเสมือนกับฐานรากเลย เป็นความรู้ธุรกิจแบบเน้นๆ ที่ทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะบัญชี การตลาด ส่วนที่ 2 คือวิชาเฉพาะ หรือ specialized courses อันนี้แหละครับ คือการติดอาวุธหนัก เป็นการเจาะลึกเรื่องธุรกิจระหว่างประเทศโดยตรงเลย แล้วเส้นทางการเรียนรู้ในส่วนของวิชาแกนเนี่ย เขาก็จะค่อยๆ พาเราไต่ระดับไปทีละ step เลยครับ เริ่มจากปูพื้นฐานธุรกิจทั่วไปให้แน่นก่อน แล้วก็ไปต่อยอดด้วยเรื่องเทคโนโลยีการเงิน การบัญชี จนไปถึงเรื่องที่ทันสมัยสุดๆ อย่าง Digital Transformation หรือการทำธุรกิจแบบยั่งยืน คือเรียนจบครบทุกโมดูลนี่พื้นฐานแน่นเปรี๊ยะแน่นอนครับ ทีนี้พอเรามีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้ว ก็ได้เวลามาลับคมวิชากันต่อ ในส่วนของวิชาเฉพาะทางแล้วล่ะครับ ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นไฮไลท์เด็ดของหลักสูตรนี้เลย เป้าหมายหลักของ part นี้ก็คือ ไม่ใช่แค่ให้รู้ แต่ต้องทำให้เป็น ผู้เรียนจะได้ฝึก skill แบบจริง ๆ จัง ๆ เลย ตั้งแต่การวิเคราะห์ข้อมูล การทำงานกับคนที่มาจากวัฒนธรรมที่แตกต่าง ไปจนถึงการบริหารความเสี่ยงทางการเงินในระดับโลก คือเป็น skill ที่บริษัทข้ามชาติตามหาเลยครับ แล้วที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เขาไม่ได้สอนลอยๆ นะครับ แต่เขาเน้นผลลัพธ์การเรียนรู้ที่วัดผลได้จริง หรือที่เรียกว่า PLOs อย่างเช่น PLO 3 นี่ก็คือต้องใช้ AI กับ Data มาช่วยตัดสินใจทางธุรกิจให้ได้ หรือ PLO 6 ก็คือต้องออกแบบกลยุทธ์นำเข้าส่งออกเป็น คือมันชัดเจนมากว่าเรียนไปแล้วจะได้อะไรติดตัวไปบ้าง พอมาดูในแต่ละโมดูลเฉพาะทางก็จะเห็นเลยว่ามันเจาะลึกแบบสุดๆ เริ่มจากปูพื้นฐานธุรกิจระหว่างประเทศก่อน แล้วก็ไปต่อเรื่องการตลาดยุคใหม่ที่ต้องทำข้ามประเทศ การพัฒนาธุรกิจให้เติบโตไประดับโลก แถมยังมีวิชาเลือกเจ๋งๆ อย่างเช่น การทำธุรกิจในอาเซียน หรือเรื่องของ supply chain ระดับโลกด้วย เรียกว่าครบเครื่องจริง ๆ เรียนในห้องอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอใช่ไหมครับ เพราะความรู้ที่ดีที่สุดเนี่ยมันต้องมาพร้อมกับประสบการณ์จริง ใช่เลยครับ ที่นี่เขาเชื่อว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เอามันไปลองใช้ในโลกการทำงานจริง ๆ เพราะฉะนั้นหลักสูตรนี้เลยบังคับเลยว่า ต้องไปหาประสบการณ์วิชาชีพจริงมาให้ได้ แล้วคำว่าประสบการณ์จริงที่ว่าเนี่ยมันจริงจังขนาดไหน นี่เลยครับ 16 สัปดาห์เต็มๆ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด 16 สัปดาห์ที่นักศึกษาจะได้เข้าไปทำงานในบริษัทจริง ๆ เลย ซึ่งโปรแกรมนี้เนี่ยเขาไม่ได้เรียกว่าฝึกงานธรรมดานะครับ แต่มันคือสหกิจศึกษา มันเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาอย่างดี ที่เราจะได้เอาความรู้จากห้องเรียนไปใช้ทำงานจริง ในสายงานที่ตรงกับที่เรียนมาเป๊ะๆ แถมยังได้ค่าตอบแทนด้วย เหมือนได้เป็นพนักงานคนหนึ่งเลยเหรอครับ เอาล่ะ ทีนี้พอเราเอาทุกอย่างมารวมกัน ทั้งความรู้พื้นฐานที่แน่น ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ลึก แล้วก็ประสบการณ์ทำงานจริงอีก 16 สัปดาห์ ภาพสุดท้ายของบัณฑิตที่จบจากที่นี่จะเป็นยังไงกันนะ ภาพนั้นถูกสรุปไว้ในปรัชญาของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยสยาม ซึ่งผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยครับ นั่นก็คือ คิดได้ทำเป็น เน้นความเป็นผู้ประกอบการ โอ้โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยใช่ไหมครับ คือไม่ได้ปั้นแค่นักทฤษฎี แต่ปั้นคนที่คิดแล้วเอาไปทำได้จริง และที่สำคัญคือต้องมีหัวใจของความเป็นผู้ประกอบการ มองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ แล้วตารางนี้คือบทสรุปที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า skill ที่เราเรียนมาเนี่ย มันเอาไปใช้กับอาชีพในฝันได้ยังไง ดูอย่าง PLO 6 สิครับ ออกแบบกลยุทธ์การนำเข้าส่งออก มันคือทักษะที่จำเป็นแบบตรงๆเลยสำหรับคนที่จะเป็นผู้ประกอบการนำเข้าส่งออก หรือตัวแทนขนส่งสินค้า หรืออย่าง PO 5 การบริหารจัดการในบริบทหลากหลายวัฒนธรรม อันนี้ใครอยากทำการตลาดระหว่างประเทศคือต้องมีเลย มันเชื่อมโยงกันหมดเลยครับ สุดท้ายนี้โลกธุรกิจที่ไร้พรมแดน มันกว้างใหญ่แล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสนะครับคำถามสำคัญก็คือ เราจะเลือกเริ่มต้นเส้นทางสู่ความสำเร็จบนเวทีโลกจากจุดไหนกันดี